สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีม Manchester City ชี้ว่าเขาอาจไม่ต่อสัญญาฉบับปัจจุบันกับ Citizen เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีม Manchester City หลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากมายด้วยการคว้า สิบเอ็ด ถ้วยรางวัล รวมถึง สี่ แชมป์พรีเมียร์ลีกจนถึงตอนนี้ และเขาเกือบคว้าถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กวาร์ดิโอลามุ่งมั่นที่จะช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ยุโรปอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตาม เขามีสัญญากับสโมสรที่จะหมดอายุเมื่อสิ้นฤดูกาลและยังไม่ได้รับข้อตกลงใหม่ ตารางงานที่วุ่นวายของฤดูกาลที่ผ่านมาดูเหมือนจะส่งผลกระทบต่อกวาร์ดิโอลา เมื่อพูดถึงอนาคตของเขา กวาร์ดิโอลายอมรับว่างานของเขาเริ่มเหนื่อยแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะสนุกกับการทำงานอยู่ก็ตาม กวาร์ดิโอลาเปรียบเทียบความคลั่งไคล้ฟุตบอลกับการกินสปาเกตตี้ทุกวัน และยอมรับว่าเขารู้สึกเหมือนเป็นเครื่องจักร เขากล่าวต่อไปว่าเขาอาจจะหยุดพักการบริหารเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล เขาบอกกับ Sky Sports ว่าหลังบอลโลกเราจะคุยกัน ดีที่สุดสำหรับสโมสรสำหรับผมเพื่อสโมสร ดีที่สุดในครั้งแรกและหลังจากนั้นเราจะเห็น ผมชอบที่จะเป็นผู้จัดการทีมไม่อย่างนั้นเราจะไม่อยู่ที่นี่ แต่ในขณะเดียวกันฉันชอบที่จะสนุกกับงานของฉัน สนุกหมายถึงการเตรียมตัว เสียใจเมื่อต้องพ่ายแพ้ มีความสุขในชัยชนะ แต่ในขณะเดียวกันก็ใช้เวลาวันหยุดเพียงหนึ่งวันในหนึ่งเดือน เหมือนเดือนนี้ ฉันไม่ได้บอกว่ามันเป็นแบบนั้นตลอดทั้งปี แต่เรามีสัปดาห์ที่ยาวนานและคุณสามารถเตรียมตัวได้ เมื่อคุณเล่นทุกสามวัน มันเหมือนกับการกินสปาเกตตี้ทุกวัน ฉันชอบกินสปาเกตตี้แต่ในเวลาที่เหมาะสม ฉันอยากจะกิน ฉันไม่รู้ แต่มันไม่ใช่สปาเกตตี้ มันเหมือนกับคุณเป็นเครื่องจักรในหนึ่งวันที่ผมเตรียมตัวสำหรับเกม เราชนะ เรากลับบ้าน เราวิเคราะห์ ไม่สิ พรุ่งนี้เตรียมตัวสำหรับเกมอื่น อีกเกมหนึ่งและอีกเกม คุณรู้สึกว่าการพักเบรกนั้นดีที่สุด นี่ก็เป็นการสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาผ่าน Sky Sports นะครับ ที่มีการพูดถึงเรื่องการต่อสัญญากับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอนาคต ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ หรือเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะเลือกที่จะพักผ่อน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ